ครับผม
โอ้โฮท่านผอ.ชัยวัฒน์ฮะไปตรวจเจอเข้ายังไงล่ะครับเนี่ยจู่ๆแบบสปก.มันควรจะอยู่นอกเขตอุทยานแต่มาอยู่ในเขตอุทยานนี่
มันไม่ใช่ที่นี่เกิดครั้งแรกนะครับมันเกิดมาก่อนหน้านั้นแล้วคือเราไม่ได้เพิ่งแจ้งความผอ.สปก.เป็นครั้งแรกนะคือสปก.เนี่ย เวลาเขาทำเขาก็ใช้ กฎกระทรวงที่เขาอ้างว่าดำเนินการตามรูปแบบเมื่อพื้นที่มีการจำแนกแล้วมีพื้นที่ที่ประกาศตาม แนวส่งมอบของกรมพัฒนาที่ดินเขาสามารถจัดทำรูปแปลงได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วในการทำรูปแปลงเนี่ยพิเศษกว่ากรมที่ดินพี่หมูพิเศษตรงที่ว่ากรมที่ดินเนี่ยเวลาประกาศเอาจากสค1มาเอาจากนท3มานท3ซึ่งไม่มีหลักอยู่แล้วนะครับก็เวลามาจะชี้เป็นทำโฉนดเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องอ้างอิงนะครับหนึ่งภาพถ่ายสองข้างเคียง เหนือใต้ออกตกติดอะไรถ้าติดอุทยานเขาก็ให้อุทยานมาชี้ถ้าติดป่าไม้ก็ให้ป่าไม้มาชี้ติดราชพัสดุก็เจ้าที่พัสดุมาชี้ ติดอุทยานของพื้นที่สาธารณประโยชน์ก็ผู้ใหญ่บ้านติด
อืม
ติดเอกชนก็ต้องเอกชนมาชี้แต่สปกเนี่ยมัน
ฮะ
ตาเวลามันทำเนี่ยมันไม่ต้องให้ใครชี้ตรงไหนตัวเองวางแปลงได้เลย พอวางเสร็จปั๊บเหนือใต้ออกตกค่าติดถนนหมด ค่าติดถนนติดถนนก็ไม่ต้องมาให้ใครชี้ถูกไหม ก็วิธีคิดวิธีทำเนี่ย มันมีการเขียนกฎกระทรวงเขียนวิธีปฏิบัติกันขึ้นมาเอง
อ๋อ
แต่ไม่รับผิดชอบกับ ใครๆเลยอ่ะ คุณมาจัดเขาใหญ่เนี่ยเขาใหญ่เขาเดือดร้อนไหมคนที่เขาใหญ่เขาเดือดร้อนไหมแล้วคนที่จัดเนี่ยมันใช่คนที่เขาใหญ่ไหมและเป็นคนที่เขาเดือดร้อนบริเวณจุดนั้นหรือไม่อันนี้ตอบไปเลยว่าไม่ใช่ในการปฏิรูปพื้นดินเพื่อการเกษตรเนี่ยมันมีการส่งมอบพื้นที่สองพื้นที่ด้วยกันพื้นที่การเกษตรกับพื้นที่
อืม
เศรษฐกิจ economic
ครับ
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 อันนี้สองพื้นที่เนี่ย มันก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถที่กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยส่งมอบแล้วก็วางแผนให้การจัดการของปฏิรูปที่ดินเนี่ยไปดำเนินการในการประกาศก็จะประกาศทั้งอำเภอ ทั้งหมู่บ้านทั้งตำบล ขีดเขตปั๊บเนี่ย
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา อำเภอปากช่องอำเภอสีคิ้วอำเภอวังน้ำเขียว อะไรต่างๆเขาประกาศคุมเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอำเภอนี้อำเภอนี้ แต่มันก็ต้องมาจำแนกว่า ในอำเภอนี้ตำบลนี้โดยเฉพาะปากช่องเนี่ยมันจะมีพื้นที่อะไรบ้างเวลาเขาประกาศเนี่ยประกาศทั้งหมด